เทศบาลนครลำปางพาเที่ยวตอนที่ สิบสาม วัดศรีรองเมือง วัดศรีรองเมือง เป็นวัดพม่าอีกวัดหนึ่งในจังหวัดลำปาง ที่มีความงดงามมาก ตั้งอยู่ที่บ้านท่าคราวน้อย ตำบลสบตุ๋ย ในเขตอำเภอเมืองลำปาง ตามประวัติความเป็นมาของวัดศรีรองเมืองนั้น เดิมชื่อวัดท่าคราวน้อยพม่า แต่เดิมเคยเป็นสำนักสงฆ์ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ และได้รับการจัดตั้งเป็นวัดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด กล่าวกันว่าสร้างขึ้นโดยคหบดีและคณะศรัทธาชาวพม่าที่เข้ามาทำไม้ในเมืองลำปาง โดยใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณเจ็ดปี ภายในวัดนี้มีทั้งวิหารใหญ่และวิหารน้อย สำหรับวิหารน้อยนั้นมีอยู่ถึงเก้าหลัง แต่ปัจจุบันวิหารน้อยเหล่านั้นปรักหักพังไปจนหมดสิ้น จึงเหลืออยู่เพียงวิหารใหญ่ ซึ่งเป็นวิหารประธานของวัดเพียงหลังเดียว สำหรับวิหารศรีรองเมืองนี้ เป็นอาคารสองชั้น มีหลังคาซ้อนกันแบบพม่า ส่วนที่เป็นชั้นล่าง ก่ออิฐถือปูน ส่วนบนทำด้วยไม้ พระพุทธรูปประธานประดิษฐานอยู่ที่เรือนยอด ซึ่งตั้งอยู่ตรงกึ่งกลางของอาคาร ภายในประดับตกแต่งด้วยลายไม้แกะสลัก และปูนปั้นลงรักปิดทอง ประดับด้วยกระจกสีสวยงาม วิหารไม้แบบไทยใหญ่ของวัดศรีรองเมืองนี้ ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยกรมศิลปากร เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจ เช่น เวทกุฏิเก่าของวัด ซึ่งเป็นอาคารไม้รูปทรงแบบศาลา มีหลังคาแบบปั้นหยา มีปีกนกรอบ ยกคอสูง และซ้อนจั่วสามชั้นบนคอสอง วัสดุมุงกระเบื้องไม้ มีการตกแต่งชายคาด้วยไม้ฉลุลาย อุโบสถแบบพม่า ต้นโพ และบ่อน้ำโบราณ